สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำซีรีส์ 24 ชั่วโมงใน Blox Fruits นะครับทุกคน ก็มาดูกันว่าการผจญภัยของผมในโลกของโจรสลัดจะเป็นยังไงนะครับทุกคน โอเค ก็มาเริ่มกันเลย เปิดมานะครับผมก็จะหาเงินก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าเงินในโลกนี้มันจำเป็นมากนะครับทุกคน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะหามาจากไหนนะครับ แต่ผมก็ได้เจอกล่อง หีบสมบัติ ผมก็ได้ทำการไปเก็บ ก็ได้อยู่ 293 นะครับทุกคน ก็ถือว่าเป็นเงินที่ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ผมก็ได้ทำการเดินไปหาชายเสื้อแดงคนนี้นะครับ แล้วก็ได้ทำการคุยกับเขา ซึ่งเขาก็ให้ผมนั้นไปฆ่า bandit 5 ตัวนะครับ เพื่อแลกกับเงิน 350 เบลีนะครับทุกคน ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ bandit พวกนี้ก็ยืนอยู่ตรงนี้ ผมก็ได้ทำการไปต่อยเขานะครับ พอผมสู้กับ bandit พวกนี้อยู่นั้น bandit พวกนี้มันก็ถือว่าไม่ค่อยโหดมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมนั้นมีวิชาแม่ไม้มวยไทยที่ร่ำเรียนมาจากบัวขาวนะครับ ซึ่งก็สามารถจัดการ bandit พวกนี้ได้แบบง่ายดายนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้เลเวลผมเหมือนว่าจะอัพอยู่ที่เลเวล 5 แล้วนะครับ ซึ่งผมก็จะอัพค่าพลังผมก่อนนะครับ ผมจะอัพพลังโจมตีกับหมัดละกัน เพราะว่ามันจะได้แรงกว่าเดิมนะทุกคน ซึ่งผมนั้นก็ได้ทำการคุยรับ quest คุยกับชายคนนี้เพื่อจะรับเงิน 350 นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวก็มาเริ่มฟาร์มกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เลเวล 9 แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็มีเงินอยู่ 2,040 เบลีนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้รับ quest กับชายคนนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อจะเลเวล 10 นะครับทุกคน ก่อนอื่นผมขออัพค่าพลังก่อนนะครับทุกคน ผมลืมไปผมไม่ได้อัพพลังป้องกันผมเลย ผมก็อัพแล้วนะครับทุกคน ผมก็จะได้ทำการมาใส่เดี่ยวกับ bandit พวกนี้ต่อนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เลเวล 10 แล้วนะครับทุกคน เหมือนว่า เขาจะให้ผมเปลี่ยนเกาะได้แล้วนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่เปลี่ยนดีกว่านะครับ หลายๆคนเขาก็เลเวล 15 กันทั้งนั้นนะครับ ถึงจะออกจากเกาะนี้นะครับทุกคน ซึ่งผมก็จะตีเจ้า bandit พวกนี้ไปต่อนะครับ เพื่อให้ผมนั้นเลเวล 15 นะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เลเวล 15 แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็สามารถเปลี่ยนเกาะได้แล้วนะ นี่นะครับเกาะที่ผมจะต้องไปต่ออยู่ระยะทางห่างออกจาก 291 เมตรนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมขออัพค่าพลังก่อนนะครับทุกคน ก็อัพประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็อัพพลังป้องกันด้วยนะครับทุกคน ซึ่งก่อนที่ผมจะเปลี่ยนเกาะนั้น ผมจะทำการดูราคาของผลปีศาจก่อนนะว่ามีผลอะไรขายบ้าง ก็เท่าที่ผมดูคร่าวๆแล้วก็ผลที่ขายก็มีอยู่แค่ไม่กี่ผลเท่านั้นนะครับรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะผลที่ขาย ผมรู้สึกว่าผลที่ผมจะต้องซื้อน่าจะเป็นผลบากี้ผลนี้นะครับทุกคนแล้วก็ ผลควันอยู่ไหนนะนี่นะครับผลควัน ก็เหลือเวลาอีก3ชั่วโมงนะครับถึงเขาจะรีผลปีศาจนะครับ ซึ่งผมก็ต้องไปฟาร์มเหมือนเดิมนะครับทุกคน ซึ่งก่อนที่ผมจะไปหาเกาะอื่นฟาร์มผมก็ได้มาดูที่แผนที่นี้นะครับเพื่อ ให้ผมนั้น ดูเลเวลถูกนะครับซึ่งผมเกาะที่ผมจะต้องเกาะไปก็คือเกาะนี้นะครับเกาะ ลิงเหมือนจะเป็นเกาะลิงที่มีต้นไม้เยอะๆนะครับเลเวล15บวกนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ผมก็เลเวล15แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้มาคุยกับคนขายเรือนะครับซึ่ง ราคาเรือมันก็ ค่อนข้างที่จะแพงนะตั้ง300บาทนะ แต่เขาก็มีเรือฟรีให้ผมอยู่นะครับ รู้สึกว่าอินเทอร์เน็ตผมจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับทุกคน ผมก็ได้ทำการนั่งเรือฟรีเพื่อทำการขี่ไปอีกเกาะหนึ่งนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เกาะต้นไม้เยอะๆแล้วนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ ก่อนที่ผมจะไปฟาร์มต่อนะครับผมจะต้องมาคุยกับคนชายคนนี้ก่อนนะครับเพราะว่า ผมจะได้เกิดตรงนี้นะครับเวลาตาย ซึ่งผมก็ได้เดินหาจุดรับ quest อยู่นะครับว่าอยู่ตรงไหนซึ่งมันก็มีสะพานด้วยผมก็จะทำการข้ามไปนะครับทุกคน ผมก็ได้มาคุยกับชายคนนี้นะครับว่ามาดูกันว่าเขาจะให้ผมทำอะไรซึ่งเขาจะให้ผมนั้นทำการตีลิงทั้งหมด6ตัวแล้วก็ เราจะได้เงินรางวัลทั้งหมด800เบลีนะครับทุกคนซึ่งก่อนที่ผมจะไปตีลิงนั้นผมก็ เดินมาหาลุงคนนี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมจะต้องดูว่าราคาสุ่มผลนั้นมันกี่บาทนะครับทุกคน โอ้ ซึ่งผมจะต้องเลเวล50ขึ้นไปเนี่ยถึงจะสุ่มผลปีศาจได้โอเคเดี๋ยวเรามาฟาร์มกันเลย ซึ่งผมก็ต้องมาฟาร์มกับลิงตัวนี้นะครับซึ่งรู้สึกว่าลิงตัวนี้นะมันแข็งแกร่งมากเลยนะครับรู้สึกว่าแม่ไม้มวยไทยของผมนั้นก็เกือบจะเอาชนะมันไม่ค่อยได้นะครับนี่นะผมก็ได้ทำการชนะลิงตัวนี้ไป1ตัวนะครับทุกคน ซึ่งผมรู้สึกว่าลิงตัวนี้มันแข็งแกร่งกว่า bandit ที่ผมเจอมามากเลยนะครับทุกคน ซึ่งผมก็ได้ทำการต่อยไปรู้สึกว่าอินเทอร์เน็ตผมมันจะไม่ค่อยสะดวกในการเล่นเท่าไหร่นะครับทุกคน ไปต่อยหนึ่งทีเรียบร้อยครับทุกคนต่อยกับลิงนี้ตัวนี้ได้นะครับทุกคน เรียบร้อยครับทุกคนเราเสร็จภารกิจไปแล้วครับ ผมก็ได้ทุบลงพื้นเลเวลผมอัพมาตั้ง2เลเวลเนี่ย ตอนนี้ผมก็เลเวลอยู่ที่30แล้วนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมก็จะอัพค่าพลังก่อนนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ขอฟาร์มอีกสักหน่อยแล้วกันนะ เพื่อที่จะไปเกาะใหม่ ตอนนี้ ping ของผมมันก็เริ่มที่จะลดลงแล้ว ผมก็พร้อมที่จะไป ใส่เดี่ยวกับบอสลิงนะครับ บอสกอริลลาสิ รู้สึกว่าผมจะต่อยมันไม่ค่อยเข้าเลยนะ แม่ไม้มวยไทยของผมที่เคยเรียนกับบัวขาว แล้วก็ประสบการณ์ที่ต่อสู้กับลิงกับกอริลลามาไม่ค่อยได้ช่วยผมเลยแฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็เหนื่อยมากแล้วค่าพลังผมเรียบร้อย ผมก็ สามารถจัดการบอสกอริลลาตัวนี้ได้ ตอนนี้ผมนั้นก็พร้อมที่จะย้ายเกาะแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะซื้อเรือ 300 บาทเพื่อไปซื้อผลปีศาจก่อน เพื่อทำการ ไปฟาร์มแบบสบายขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะ เพราะว่าผลปีศาจที่ผมจะไปซื้อนี้ เป็นผลที่สายดาบจะฟันผมไม่เข้านั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการถึงเกาะขายผลปีศาจแล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการวิ่งมาด้านหลังนี้เพื่อไปดู คุยกับคนขายปีศาจว่าผลบาร์กี้ยังขายอยู่หรือเปล่า ซึ่งมันก็ยังขายอยู่ก็ผมก็ได้ทำการซื้อไป 30,000 เบลี ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะแพงเลยทีเดียวนะครับสำหรับผมในตอนนี้นะ เพราะว่าผมนั้นไม่มีเงิน ซึ่งพอผมซื้อผลปีศาจเสร็จนะครับทุกคนผมก็จะกลับไปฟาร์มต่อ ตอนนี้ผมนั้นก็ถึงเกาะนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเกาะนี้มันเป็นเกาะที่ผมจะต้องฟาร์มในการเพื่อทำการอัปเกรดเลเวลผม ซึ่งตอนนี้ผมก็รับ quest กับ quest แรก ซึ่ง ต้องเลเวล 30 ก่อนถึงจะรับ quest ได้นะครับ ซึ่งผมก็ทำการมาต่อยมัน ซึ่ง ผมก็สบายแล้วแหละ เพราะว่า โจรสลัดพวกนี้เขาใช้ดาบกันนะครับ เขาจะฟันผมไม่เข้านั่นเอง ซึ่งผมนั้นก็ ทำการที่จะลากพวกเขามารวมกันในการแบบฟาร์มเป็น กองนะครับทุกคน จะได้แบบฟาร์มครั้งเดียว มันจะได้ไวกว่าเดิม ผมก็ได้รวมหมัดใส่หน้าพวกเขา ซึ่งพวกเขานั้นก็ค่อยๆตายไป พอผมฟาร์มได้มาสักพักหนึ่งนะครับ ผมก็ลืมไปว่าเกมนี้มันมีการใส่โค้ดด้วยนะครับโค้ดซึ่งผมก็ได้ทำการใส่ โค้ด ก็โอเคนะครับ เราก็ได้แล้วนะครับ 20 นาทีกับการใส่โค้ด ตอนนี้ผมก็เลเวลอยู่ที่ 55 แล้วนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมน่าจะรับ quest ตีบาร์กี้ได้แล้วนะครับ นี่ไง ซึ่งการที่เราตีบาร์กี้ได้นี่เราจะได้เงินรางวัลตอบแทน 8,000 เลยนะ แต่ผมเห็นกล่องเพชรด้วย โอ้โห ได้ตั้ง 2,000 เนี่ย มันเยอะมากเลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้ผมก็จะมาตีบาร์กี้ตัวนี้นะครับทุกคน รู้สึกว่าบาร์กี้มันจะโหดมากเลยนะครับ โหดกว่าบอสลิงเยอะเลยนะครับทุกคน โอ้โห เอาซะผมเกือบตายเลยทีเดียว บอสตัวนี้นี่ไม่ธรรมดาเลย ซึ่งเราก็จะใช้ผลของมันจัดการนะครับทุกคน ซึ่งผมรู้สึกว่าเมื่อกี้ผมจะไม่ไหวกับบาร์กี้นะครับ เพราะว่า บอสมันโหดเกินนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมก็จะรับ quest ฟาร์มปกติแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เลเวลอยู่ที่ 60 แล้วนะครับทุกคน ซึ่งมันก็ยัง ภารกิจของผมมันยังไม่เสร็จนะครับ ซึ่งผมก็จะทำต่อให้มันเสร็จแล้วกันนะครับ ขาดแค่อีก 4 ตัวเองนะครับทุกคน ตอนนี้เลเวลผมก็อยู่ที่ 61 แล้วนะครับทุกคน ผมก็จะอัพค่าพลังก่อนครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะเน้นที่พลังโจมตีซะส่วนใหญ่นะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้มอนมันไม่สามารถโจมตีผมได้แล้ว ผมก็เลยจะอัพที่ค่าพลังซะส่วนใหญ่นะครับทุกคน สำหรับ EP 1 ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับทุกคน สำหรับการผจญภัยครั้งนี้ ก็เอาไว้เป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคน ก็ใครอยากให้มี EP หน้าก็กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 10 ไลค์นะครับ EP หน้าจะมาเร็วๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ